กออากา กออากา นออานา นออานา มออามา มออามา ยออายา ยออายา ออาอา ออาอา กออูกู กออูกู คออะคะ คออะคะ งออูงู งออูงู คออูคู คออูคู รออรอ รออรอ อไอไอ อไอไอ หอเอเห หอเอเห หออูหู หออูหู หออาหา หออาหา สออีสี สออีสี มออีมี มออีมี พออาพา พออาพา ปออูปู ปออูปู ปออีปี ปออีปี ผออีผี ผออีผี ทออีที ทออีที ดออีดี ดออีดี ดออูดู ดออูดู ดออุดุ ดออุดุ หออัวหัว หออัวหัว ฝออาฝา ฝออาฝา อเอาเอา อเอาเอา สอเอาเสา สอเอาเสา